สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาทำนะคะ ป๊อบอัพซิกแซกขนาดใหญ่นะคะ เดี๋ยวเรามา ดูนะคะว่าเราต้องใช้อุปกรณ์อะไรบ้างนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ กระดาษนะคะ กระดาษสีนะคะ กระดาษโปสเตอร์แข็งสีหน้าเดียวนะคะ แล้วก็มีนะคะ ไม้บรรทัด นะคะ คัตเตอร์ ปากกานะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะจะใช้ปากกาเคมีนะคะ เพื่อที่จะ วัดขนาดนะคะ แล้วก็จุดนะคะคุณครูจะได้เห็นชัดๆนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ กระดาษนะคะที่เราจะใช้นะคะก็จะมี2แผ่นนะคะ สองสีนะคะ เราจะใช้สีเดียวกันก็ได้นะคะแต่วันนี้ใช้คนละสีนะคะ เลือกสีตามใจชอบของเราได้เลยนะคะ กระดาษที่เราเตรียมนะคะ สองแผ่นเนี้ยขนาดจะเท่ากันเลยนะคะสองสีเนี้ย ก็จะอยู่ที่36นะคะ36คูณ48เซนติเมตรนะคะ เดี๋ยวเราจะเก็บนะคะแผ่น หนึ่งไว้ก่อนนะคะ เราจะมาทำนะคะ แผ่นแรก นะคะ เราจะวัดนะคะ แบ่งเป็น4ส่วนนะคะ48เซนติเมตรนะคะ แบ่งเป็น4ส่วนก็จะได้10ช่องละ12นะคะ ช่องละ12 24 36นะคะ แล้วก็48 22 24 36นะคะ แล้วก็ขีดเส้นเลยค่ะ เราก็จะมาวัดอีกทางด้านกว้างนะคะ เมื่อกี้วัดฝั่งยาว ฝั่งกว้างนะคะ36เซนติเมตรนะคะ แบ่งเป็น3ส่วนนะคะ ก็จะได้12เซนติเมตรเหมือนกันนะคะ12 24 12 24นะคะ แล้วก็ขีดเส้น
As long as you're in my arms, boy, the one to show me now and forever. No, you'll never be alone again. All day, oh yeah, all day.
Please stay in my arms, boy. The one to show me if we're together. It don't matter if it rains all day, oh yeah, all day. As long as you're in my arms, boy.
พอเราได้แบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาตัดนะคะ ส่วนที่เราจะต้อง ตัดนะคะ เราจะตัดบริเวณนี้ นะคะ
Do you want to know?
นะคะ
Well, I think you can touch. And I think you have to listen.
แต่ก่อนที่เราจะตัดนะคะ เราจะวัดนะคะ ฝั่งซ้ายนะคะ และก็ขวานะคะ ทั้งสองฝั่งนะคะ ตรงช่องตรงกลางตรงนี้นะคะ ข้างบนกับข้างล่างนะคะ เราไม่ต้อง วัดนะคะ เมื่อกี้เราวัดช่องนี้นะคะ 12 นะคะ 12 เซนติเมตรนะคะ เราก็จะแบ่งครึ่งอีก ครึ่งของ 12 เซนติเมตรนะคะ ก็จะอยู่ที่ 6 เซนติเมตร นะคะ 6 เซนติเมตร ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะคะ 6 เซนติเมตรนะคะ แล้วเราก็ขีด ทีนี้เราจะมาทำการตัดนะคะ เราจะไม่ตัดสุดนะคะ เราจะตัดแค่ ตรงนี้นะคะ ตรงที่เราวัด นะคะ แบ่งครึ่งของเขานะคะ ตรงเส้นนี้นะคะ กระดาษ มันยาวนะคะ เวลาเราตัดนะคะ เราต้องกดไม้บรรทัดให้แน่นนะคะ ค่อยๆกรีด อย่างนี้นะคะ ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน เกร็งจนเมื่อยมือแล้วค่ะ เมื่อยแขน ก็จะได้อย่างนี้นะคะ พอเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะ กรีดนะคะ กรีดให้เป็นรอยเพื่อที่จะพับใช้นะคะ ด้านหลังนะคะของคัตเตอร์นะคะ กรีดให้เป็นรอยเฉยๆ อันนี้กรีดแค่ตรงจุดนะคะ ตรงเส้น บนเส้นล่างนะคะ อันนี้ใช้นะคะด้านหลังคัตเตอร์นะคะไม่ได้ตัดนะคะกรีดให้เป็นรอยนะคะ
And it feels so right, it's like luck is raining on me. Go and follow your heart,
เสร็จแล้วนะคะเราจะพับนะคะ
So much love to give, something's telling me this time. Baby, baby, now I know. Baby, baby, gotta go. There is so much love to give.
แล้วเราก็พับฝั่งนี้นะคะกลับมา เดี๋ยวเราค่อยกรีดเป็นรอยทีเดียวนะคะฝั่งนี้ เดี๋ยวเราค่อยรีดนะคะเพราะว่าเรากรีดให้เป็นรอยแล้วนะคะ ก็จะได้ลักษณะนี้ แต่เรายังไม่เสร็จนะคะ เราจะต้องนะคะดันนะคะ ตรงส่วนนี้นะคะ ที่เรากรีดนะคะ6 เซนติเมตรนะคะดันขึ้นมานะคะทั้งสองฝั่งเลยนะคะเขาเป็นรอยแล้วก็จะดันขึ้นมานะคะได้ง่ายนะคะจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะก็พับกลับไปนะคะแบบนี้ค่ะ
It's you, boy, the one to show me now and forever. No, you'll never be alone again. All day, oh yeah, all day.
นี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาทากาวนะคะเข้าเล่มนะคะในส่วนของปกนะคะเดี๋ยวเราจะพับครึ่งนะคะแล้วก็ใช้นะคะด้ามกรรไกรรีดให้คมเฉียบนะคะแล้วพลิกกลับมานะคะเอาฝั่งสีออกนะคะเวลาเราใช้อันนี้เรารีดเบาๆนะคะอันนี้คือในส่วนของปกนะคะเสร็จแล้วเราก็จะมาทากาวนะคะ เพื่อที่จะติดนะคะ ไปกับปกของเรา ทากาวให้ทั่วนะคะ ใครจะใช้กาวสองหน้าบางก็ได้นะคะ พอเสร็จแล้วนะคะ มาวางกระดาษลักษณะแบบนี้นะคะ คว่ำนะคะ คว่ำลงไป วางนะคะ ให้ริมนะคะ เสมอกันนะคะ ก็ใช้มือนะคะ กดให้เรียบ ข้อเสียของการใช้กาวลาเท็กซ์ก็จะ ทำให้เปื้อนได้นะคะ ถ้าเราทาเลย แล้วก็ อาจจะไปติด ชิ้นงานตรงส่วนอื่นนะคะ อันนี้คือข้อเสีย แต่ว่า ถ้าทิ้งไปนานๆนะคะ ความแข็งแรงคงทนนะคะ ของกาวลาเท็กซ์ จะทนกว่า กระดาษกาวนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ปิดนะคะ ส่วนนี้มาแล้วเราก็ทากาวนะคะ เกือบเสร็จแล้วค่ะ แป๊บเดียวนะคะ ง่ายๆ ไม่ยากเลย ใครจะทำขนาดเล็กกว่านี้ก็ได้นะคะ หรือว่าใหญ่กว่านี้ก็ได้ นะคะ เดี๋ยวจะมาบอกนะคะว่าถ้าจะทำเล็กกว่านี้ เราต้องลดขนาด แบบไหน นะถ้าจะทำใหญ่กว่านี้ เราต้องเพิ่มขนาดแบบไหนนะคะ โอเค เราก็ปิดส่วนปกมานะคะ แล้วก็มาประกบนะคะ นี่นะคะ วางหาตำแหน่งนะคะ ให้ขอบนะคะเสมอกันนะคะ แล้วก็รีด กาว นะคะ เมื่อกี้พอดีกาวติด นะคะ เพราะว่านี่แหละข้อเสียของกาวนะคะ ถ้าทาเกินนะคะของกาวลาเท็กซ์ ถ้าทาเกินก็จะไปติด ตรงส่วนอื่นที่เราไม่ต้องการนะคะ ก็จะมีทั้งข้อดีและข้อเสีย เสร็จเรียบร้อยนะคะ เสร็จเรียบร้อย ปิดลองปิดลงไปนะคะ ก็จะได้นะคะ pop up zig zag นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ pop up นะคะซิกแซกนะคะ เวลาติดชิ้นงานเราก็จะติดได้10ช่องนะคะ 1 2 3 4 5 6นะคะ 7 8 9 แล้วก็10นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราเตรียมนะคะ เตรียมเนื้องาน เตรียมเนื้อหานะคะ เราก็เตรียมได้10นะคะ 10 อันนะคะ ง่ายๆเลยก็1ถึง10นะคะ1ถึง10ไทย1ถึง10อาราบิก1ถึง10นะ จำนวนอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็คือง่ายๆนะคะ หรือจะเป็นมาตราตัวสะกดนะคะ มาตราตัวสะกด ก็ได้นะคะ บวกลบคูณหารสัญลักษณ์ของคณิตศาสตร์อย่างเงี้ยค่ะ ได้นะคะ เวลาเราเตรียมเนื้อหาก็จะเตรียมไว้10อย่างนะคะ เพื่อที่จะมาติดนะคะ อันนี้ก็คือนะคะ pop up นะคะซิกแซกนะคะ แบบใหญ่นะคะสามารถติดได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าปกนะคะ สามารถติดหน้าปกนะคะ แล้วก็เนื้อหาข้างใน นะคะ เอาไปตั้งโชว์ได้นะคะ ง่ายมากๆเลย ลองไปทำตามกันดูนะคะ